ครับพี่น้องบรรยากาศตอนเย็นอีกแล้วครับผมวันนี้ พอดีเลิกงานห้าโมงครับ เหมือนเดิมพี่น้องเหมือนเดิม ออกมาหาดักปลาไหลครับผม วันนี้ วันนี้ใส่ตุ้มไป สี่ห้าหลังครับผม ใส่ไปห้าหลังเนาะ มีที่ใส่ไม่หลายพี่น้อง แล้วก็ จะมาต่อแมงซ้อนด้วยครับเนี่ย ทำที่ต่อแมงซ้อนไว้ครับผม หมายเก่านั้น แมคโครได้รื้อออกแล้วครับผมย้ายมา หมายใหม่ครับ ไม่รู้จะมีตัวไหมพี่น้องเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูครับผม ว่าจะหมานไหมน้องแมงซ้อนก็ได้ ตุ่มเราก็ใส่บนเก่าแล้วครับผม ลองน้ำครับ นี่ครับใส่ไว้ครับผมลองน้ำแบบนี้ครับผม นี่ครับเหมือน ใส่เมื่อวานนี่แหละ นี่ ใส่ไว้ตรงนี้ครับนี่ตุ่มเรา ผักกันจองก็ได้หลายพี่น้อง นี่ครับหมายก็อย่างนี้แหละครับผม โอเคนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลุ้นกันครับผมว่าจะหมานไหม แมงซ้อนจะได้ไหมครับผมหมายใหม่ครับนี่ครับ ลองมาทำดู โอเคเนาะพี่น้อง ฝากติดตามได้ด้วยครับเด้อ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ตีห้ากว่าแล้วครับผม มายามตุ้มครับยามแมงซอนครับพี่น้องครับ ก็ยังมืดๆอยู่นะครับเนาะ พามายาม ตุ้ม ของเรา วันนี้ใส่ตุ้มไว้ห้าหลังพี่น้อง แล้วดูแมงซอนครับผมต่อครั้งแรก ย้ายหมายมา ต่อฝั่งนี้ครั้งแรกครับไม่รู้จะหมานไหมเนาะ ไปพี่น้องไปรุ่นครับผม ก็จะมีความหมานไหมเนาะ ดูดู เป็นยังไง แมงซอนของเราโอ้ เขาอยู่ได้พี่น้องแมงซอนเนี่ย นี่ครับ อืม เขาอยู่เขาอยู่ เอาหมานอยู่ได้พี่น้องหมานอยู่ครับ อืม นี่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  แมงซอนหมานอยู่ครับนี่ โอ้เขาหลายอยู่ครับ อืมเรามันเจาะพี่น้องครับนี่ เป็นรูเลยครับนี่ ได้การได้การ เขาอยู่เขาอยู่ แมงซอนก็หมานแล้วปลาไหลจะหมานไหมน้อ เก็บครับผม ไม่ได้มายามพี่น้องนี่ต้องมายามครับผม ยามสักสองรอบครับมันจะได้หลายกว่านี้ครับผม โอ้ตีนฮอตเขียดพี่น้องเลยตกใจหมดนี่ เขียดเข้ามาตาย มันพอได้อยู่ได้กินครับ เรียกว่าแมงซอนหลายคันเด้เนาะ นี่ครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับผม หมายธรรมชาติครับมันกำลังไข่ๆเลยครับผม ไปครับพี่น้องรุ่นต่อเลยครับผมรุ่นตุ้มต่อเลยครับผม นี่ครับตุ้มปลาไหลเราก็ใส่ไว้ข้างๆนี่นะครับ นี่ครับ ดักแมงซอนไว้ครับผม ตุ้มปลาไหลตรงนี้ใส่ไว้หลังหนึ่ง แล้วก็ใส่ไว้บ่อข้างบนนั่นสี่หลังพี่น้องหมานไหมหมานไหม มันหมานเด้อ เป็นไงเป็นไง อุ้ย
เอ้ามีตัวครับผม มีตัวครับพี่น้อง เสียงดิ้นครับผม น่าจะเป็นตัวหนึ่งครับเนี่ย เสียงดิ้นเสียงดิ้น อ่านครับผมตัวหนึ่งครับผม พี่น้องนะครับ ตัวหนึ่งครับผม โอเคครับขอเก็บครับผม มาครับพี่น้อง นี่ครับปลาไหลเราได้มาเต็มนะครับเมื่อกี้นี่ ยังอยู่บ่อลูกนี้ครับผม อีกสี่หลังครับไม่รู้จะหมานไหมเนาะ มาดูกันครับผม นะครับ เป็นบ่อเก่าครับผมหมานไหมวันนี้เมื่อวานนี้ก็ได้ไปแล้วครับ วันนี้ได้ไปสองเต็มงามๆครับผม รุ่นวันนี้เราจะได้อีกไหม นะครับ โอ้วันนี้ไม่ได้ครับผม ลูกเล็กก็ฟาวเลยครับ ใส่ไว้อีกพี่น้องใส่ไว้อีก ใส่ไว้อีกครับผม วันนี้มีเวลามาครับผมใส่ทิ้งไว้เลย ไปครับ หลังที่สองนะครับพี่น้องครับผม หลังที่สองเป็นไงหลังแรกพลาดแล้วครับ ของบ่อนี้เนาะ หมดเต็มเลย เป็นนิ่งๆแท้ ยังไง เงียบๆ โอ้เงียบครับผม สองก็เงียบ นะรุ่นหลังที่สามด้วยเป็นยังไง อ๋อหลังที่สามมีตัวครับพี่น้อง หลังที่สามมีตัวครับ โอ้ตัวใหญ่เลยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เห็นไหมเนาะครับเนี่ย นี่ครับตัวใหญ่เลยครับ ขอตัวเดียวครับตัวใหญ่ครับผม นี่พี่น้อง เทใส่ถังเลยครับ นี่ครับผม ตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับผม เอาหมานตัวใหญ่ครับผมหลังที่สาม นี่ครับ ใส่ไปต่อครับพี่น้องใส่ไปต่อ หลังสุดท้ายครับพี่น้องหลังที่สี่ <coughs> นี่ครับหลังที่สี่ของบ่อนี้ครับพี่น้อง จีได้มาตัวใหญ่ครับผมหลังที่สาม ลูกหลังที่สี่ครับผม เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม อ้าวเงียบครับผม หลังที่สี่เงียบครับ โอเคครับผม โอเคพี่น้อง ตัวนี้ก็ดูเสร็จแล้วครับผม สรุปผลงานของเราเนาะตุ้มห้าหลัง มีมาสองแต้มครับผมแต้มใหญ่แต้มหนึ่ง กับแต้มน้อยแต้มหนึ่งครับผม ตัวนี้ใหญ่ครับผมนี่ แต่มีแต้มงามเลยครับ นี่ครับ สวยงามเลยแล้วก็แมงซอนของเราก็ได้อยู่ครับผม แมงซอนเราก็พอได้กินครับผม ประมาณครึ่งโลครับผมเก็บโลแหละ ครับ ครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตาม ช่องพรานเบลพาลุยนะครับเด้อ ก็พยายามจะทำคลิปให้ดีครับผม ต้องขอตัวไปทำงานก่อนครับเช้านี้ ต้องมาวิ่งดินอยู่ฝั่งด้านนู้นครับผม สวัสดีครับ